สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนายธนกรมงคล คณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคม สาขาวิชาการเงิน ในวันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับวันสำคัญของศาสนาคริสต์ครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะรู้จักกับวันวาเลนไทน์ วันคริสต์มาส วันอีสเตอร์ และวันขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมล่ะครับ แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าทำไมถึงต้องมีวันเหล่านี้ และวันเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ในวันนี้สมาชิกในกลุ่มของผมอีก เจ็ด คน จะพาทุกท่านไปรู้จักกับวันเหล่านี้มากยิ่งขึ้น เชิญไปรับชมได้เลยครับ
ก่อนจะไปรู้จักกับวันต่างๆของศาสนาคริสต์ เรามาทำความรู้จักกับศาสนาคริสต์กันก่อน ศาสนาคริสต์มีถิ่นกำเนิดในดินแดนปาเลสไตน์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ แต่ไปเจริญรุ่งเรืองในทวีปยุโรปและภูมิภาคอื่นของโลก ช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ศาสนาคริสต์มีศาสนิกชนประมาณ สองจุดสี่ พันล้านคนทั่วโลก คิดเป็นประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสามถึงหนึ่งในสี่ ของประชากรโลก และศาสนาคริสต์ยังเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในโลก ทั้งยังเป็นศาสนาประจำชาติในหลายประเทศ ศาสนาคริสต์มีวิวัฒนาการมาจากศาสนายูดาย ซึ่งเป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยม หรือศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียว คือพระยะโฮวาหรือพระยาเวห์ ศาสดาในศาสนาคริสต์คือพระเยซู พระเยซูทรงเป็นชาวยิว ถือกำเนิดในปีพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม หรือคริสตศักราชที่หนึ่ง ณ หมู่บ้านเบธเลเฮม แคว้นยูดาย ในดินแดนปาเลสไตน์
หลังจากที่รู้จักกับศาสนาคริสต์แล้ว เราก็มาดูกันที่วันแรกเลย คือวันวาเลนไทน์ ประวัติโดยรวมแล้วเทศกาลวาเลนไทน์เริ่มมีขึ้นมาครั้งที่ยุคจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจ ขณะนั้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ในทุกๆปี ถูกจัดให้เป็นวันหยุดเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจ้าจูโน ผู้เป็นจักรพรรดินีแห่งเทพเจ้าโรมัน ต่อมาในรัชสมัยของจักรพรรดิคอร์ที่สองแห่งกรุงโรม พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีนิสัยใจคอดุร้าย อีกทั้งทรงนิยมในการทำศึกสงครามที่ต้องนองเลือด พระองค์จึงได้ทรงตระหนักว่าเหตุที่ชายหนุ่มส่วนมากไม่อยากจะเข้าร่วมกองทัพ เนื่องมาจากชายหนุ่มเหล่านั้นไม่อยากพลัดพรากจากคนที่รักและครอบครัวไป พระองค์จึงทรงมีคำสั่งห้ามไม่ให้จัดพิธีหมั้นและแต่งงานขึ้นในกรุงโรมโดยเด็ดขาด ในยุคสมัยเดียวกันได้มีนักบุญรูปหนึ่ง นามว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนตินัส เขาอาศัยอยู่ในกรุงโรมและได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่ ด้วยความปรารถนาดีของวาเลนไทน์ที่มีต่อคู่รักที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ทำให้เขาต้องถูกจับคุมขัง ว่ากันว่าวาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักหญิงสาวนางหนึ่งที่เป็นลูกสาวผู้คุมเรือนจำที่มีชื่อว่าจูเลีย โดยวาเลนไทน์ได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย ลงท้ายว่า From Valentine ภายหลังจากที่วาเลนไทน์ถูกประหารชีวิตไป ศพของเขาถูกนำมาเก็บไว้ที่โบสถ์พลาซิเดส ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองร้อยเจ็ดสิบ จูเลียได้ปลูกต้นอามันหรือต้นอัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้ๆกับหลุมศพของวาเลนไทน์ผู้เป็นที่รักของเธอ ทุกวันนี้ต้นอัลมอนด์สีชมพูได้กลายมาเป็นตัวแทนแห่งความรักนิรันดร์และมิตรภาพอันสวยงาม นับตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
การปฏิบัติในวันวาเลนไทน์ มีการพิมพ์บัตรอวยพรแทนจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ และปัจจุบันยังมีการส่งบัตรอวยพรทางออนไลน์ ช่วยให้คนที่ต้องการแสดงความรักและความห่วงใยต่อคนที่เรารักได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถส่งดอกไม้ ขนม ช็อกโกแลต ทำให้วันวาเลนไทน์เป็นโอกาสพิเศษที่แสดงออกถึงความรักและส่งความรู้สึกดีๆให้แก่กันได้ค่ะ ตัวอย่างสถานที่ที่คู่รักมักจะไปในวันวาเลนไทน์ในประเทศไทยนะคะ คือ หนึ่ง เทศกาลบอลลูนนานาชาติ สิงห์ปาร์ค จังหวัดเชียงราย สอง มหานครสกายวอล์ค คิงพาวเวอร์ มหานคร จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ประวัติวันวาเลนไทน์นี้เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เท่าที่เล่าได้มาเป็นเพียงเท่านี้จากหลาย ๆ เรื่องเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นประวัติที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันนี้เราได้ถือว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว คุณสามารถส่งขนม ดอกไม้ และการ์ด เพื่อบอกความในให้แก่คนพิเศษของคุณ วันนี้เป็นวันที่เราส่งความรู้สึกดี ๆ ให้แก่กันค่ะ
ต่อมาวันที่สองก็คือวันอีสเตอร์นั่นเองค่ะ วันอีสเตอร์ถือเป็นวันสำคัญที่สุดในปฏิทินของชาวคริสตชนเลยก็ว่าได้ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ชาวคริสต์ทุกคนต่างชื่นชมยินดี แต่งตัวสวยงาม และตกแต่งไข่ด้วยสีสันต่างๆ มามอบให้แก่กันและกัน เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องจากในวันที่พระเยซูคริสต์ทรงคืนพระชนชีพจากความตายค่ะ ประวัติวันอีสเตอร์นะคะ วันอีสเตอร์หรือวันปัสกา เป็นวันเฉลิมฉลองพระเยซูคริสต์ทรงคืนพระชนชีพจากความตาย และเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลมหาพรตค่ะ ที่ชาวคริสต์จะต้องระลึกถึงพระมหาทรมานของพระเยซูก่อนที่จะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน โดยตลอด สี่สิบ วันของเทศกาลนี้ เริ่มตั้งแต่วันแรกวันปาล์มซันเดย์ ชาวคริสต์จะต้องตั้งจิตอธิษฐานรำลึกเหตุการณ์อันทรมานของพระเยซูตามพระคัมภีร์ รวมไปถึงสวดภาวนา บริจาคสิ่งของ อดอาหาร และไม่ฟุ่มเฟือย ดำเนินชีวิตอย่างสมถะที่สุดค่ะ ทั้งนี้วันอีสเตอร์นั้นไม่มีวันตายตัวค่ะ แต่ชาวคริสต์ได้ถือเอาวันอาทิตย์แรกหลังพระจันทร์เต็มดวงในเดือนสี่เป็นตัวกำหนดค่ะ หลังจากเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์แล้วจะเข้าสู่เทศกาลปัสกา ซึ่งเทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่ให้ชาวคริสต์รื้อฟื้นความเชื่ออีกครั้ง เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตในคริสตเจ้าค่ะ
กิจกรรมในวันอีสเตอร์ ชาวคริสต์มักจะแต่งตัวสวยงามเพื่อเข้าร่วมพิธีกรรมในโบสถ์ พร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นอกจากนี้ยังมีการนำไข่มาวาดลวดลายสีสันต่างๆ เพื่อนำมามอบให้แก่กันและกัน บางโบสถ์มีจัดกิจกรรมร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ รวมไปถึงการจัดเกมสนุกๆ ให้ช่วยกันหาไข่อีสเตอร์ที่ถูกซ่อนไว้ในพุ่มไม้หรือกอหญ้า เพื่อให้ผู้เฉลิมฉลองได้ช่วยกันค้นหาและได้ใช้เวลาแห่งความสุขในวันอีสเตอร์ร่วมกัน สัญลักษณ์ในวันอีสเตอร์ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเฉลิมฉลองในวันอีสเตอร์คือ ไข่ ซึ่งชาวคริสต์จะเรียกว่าไข่อีสเตอร์หรือไข่ปาสกา ทั้งนี้ เพื่อสื่อถึงการเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ และสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เต็มไปด้วยความชื่นบานและความดี ซึ่งชาวคริสต์มักจะนำไข่มาตกแต่งลวดลายให้สวยงามอย่างสนุกสนาน และนำไข่มากินในวันดังกล่าว ซึ่งเชื่อว่าหากกินแล้วจะนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรา
และวันที่สามก็คือวันคริสต์มาสค่ะ คริสต์มาสคือการเฉลิมฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้า ซึ่งจะมีการจัดการเฉลิมฉลองทุกวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกปี คำว่าคริสต์มาสมาจากคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษโบราณที่เรียกกันว่า Christus Mass ที่แปลว่าบูชามิสซาของพระคริสต์เจ้า พิธีมิสซาเป็นประเพณีที่สำคัญที่สุดที่ชาวคริสต์ถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานในวันคริสต์มาสค่ะ คำว่า Christus Mass ถูกค้นพบในเอกสารโบราณภาษาอังกฤษ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามสิบแปด และได้ถูกแปลเปลี่ยนมาเป็นคำว่าคริสต์มาสแทนค่ะ เรามักจะได้ยินบ่อยๆในวันคริสต์มาสว่า Merry Christmas คำว่า Merry ในภาษาอังกฤษโบราณแปลว่าความสันติสุขและความสงบสุขทางจิตใจ เรามักจะใช้คำว่า Merry Christmas เป็นคำอวยพรให้แก่กันในวันคริสต์มาสค่ะ และสิ่งที่เราจะปฏิบัติกันในวันคริสต์มาสนั้นก็คือ พิธีถวายมิสซาเที่ยงคืน ซึ่งพระสงฆ์สามารถถวายมิสซาได้สามมิสซาเนื่องในโอกาสในวันคริสต์มาสด้วยค่ะ
และวันสุดท้ายคือวันสะบาโต เป็นวันสำคัญของศาสนายิวและศาสนาคริสต์ บางคณานิกาย คำว่าสะบาโต มาจากภาษาฮีบรูซาบาต แปลว่าพัก พระเจ้าทรงสร้างโลกเว้นและพักวันที่เจ็ด เพื่อให้มนุษย์ได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ถือว่าเป็นวันที่บริสุทธิ์ ห้ามทำกิจกรรมใดๆทุกอย่างได้ ถือว่าวันนั้นเป็นวันพักผ่อน ให้ทำกิจกรรมที่เป็นกุศล เช่น การสวดมนต์ภาวนา และการขอบคุณพระเจ้า แต่ในที่นี้เราจะพูดถึงศาสนาคริสต์ คริสเตียนในยุคแรกๆ ถือสะบาโตเป็นวันเสาร์เช่นเดียวกับชาวยิว เนื่องจากคริสเตียนในยุคแรกก็เป็นชาวยิวด้วย แต่ในขณะเดียวกันวันอาทิตย์ของพวกเขาก็ได้รวมตัวกันตามบ้านของกันและกัน เพื่อรวมการระลึกถึงพระเยซูคริสต์และทำพิธีมหาสนิทตามที่พระองค์ทรงสั่งไว้ โดยถือว่าวันอาทิตย์เป็นวันสำคัญของพระเยซูคริสต์ เพราะเป็นวันที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ การที่คริสเตียนจะเปลี่ยนจากการถือสะบาโตเป็นวันอาทิตย์แทนวันเสาร์อย่างสมบูรณ์ก็ล่วงเลยมาถึงราวปลายศตวรรษที่หนึ่งหรือต้นศตวรรษที่สอง แต่หลักฐานบางชิ้นส่วนก็ชี้ว่าเป็นศตวรรษที่สี่ นอกจากนี้บางกลุ่มก็ยึดถือทั้งสองวันเลย คริสต์โปรเตสแตนต์ในปัจจุบันมีแนวคิดเกี่ยวกับวันสะบาโตเป็นสามทัศนะ ทัศนะแรกยึดถือวันเสาร์เป็นวันสะบาโตตามพระบัญญัติเหมือนเดิม ทัศนะที่สองยึดถือวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันสะบาโตแทน ทัศนะที่สามไม่ยึดถือพระบัญญัติสะบาโตเลย แต่มีเหตุผลว่าพระเยซูคริสต์ได้ยกเลิกพระบัญญัติเรื่องวันสะบาโตไปแล้ว เช่นเดียวกับพระบัญญัติด้านการถวายเครื่องเผาบูชา แต่ก็ยังคงยึดถือว่าคริสเตียนต้องมีการหยุดพักและนมัสการพระเจ้าเพียงแต่ใช้วันและเวลาใดก็ได้ กลุ่ม เซเว่นเดย์แอดเวนทิสต์ยึดถือทัศนะที่หนึ่ง คาทอลิกและกลุ่มคริสเตียนยึดถือทัศนะที่สอง และคริสเตียนจำนวนมากก็ยึดถือทัศนะที่สาม สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องตระหนักถึงวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงกำหนดให้มีวันสะบาโตขึ้นมานั้นก็คือ พระองค์ทรงให้มนุษย์ต้องมีการหยุดพักเพื่อระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อมนุษย์
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับวันทั้งสี่วันที่เพื่อนๆได้นำเสนอไป หากรู้สึกอย่างไรสามารถติชมและแนะนำได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากมีโอกาสอีก เราจะนำสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอทุกท่านอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ